ใส่โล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  ใส่โลครับปาดนี่นี่นี่ปาดพี่น้อง สามตัวสามตัว นี่ครับนี่ปาดนี่
โอ้งามงาม
สามตัวเลย อู้ นี่พี่น้องปาดนี่ตัวหนึ่งโอ้ยอุ้ย ปาดพี่น้องนี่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 
อืม
ปั๊มเคครับปั๊มเค อุ้ยนี่ พี่น้องปาดนี่ สวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้นาดำมาเหมาสะตะปิงครับนี่ตะปิงครับ ในราคา สองพันห้าร้อย บาทครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับพี่น้อง ว่าสิมีปลาบ่ นะครับซึ่งมื้อนี้ครับเจ้าของสระเพิ่นก็มานั่ง ซ้อมเบิ่งน้ำครับ
หันหน้าใส่ดิเรา
ไปพี่น้องเดี๋ยวเราลงไปกลนสากันครับ
เอาหวัดดีครับ
ไปพี่น้องไป ไปเบิ่งการจับปลาในกลสากันเลย
ป้าก็คือ อยากเห็นคือกันแหละ สองสามปีมันมีป้าใหญ่ซ้ำใด
จักปีละตาปิงพ่วมจับนี่ ฮะ สองสามปีพันได้จับนะ อ๋อสองสามปีพันได้สูบครับ
มันบ่อยู่นี่ก็อยู่อ่าวใหญ่
นี่พี่น้องนี่ครับ
งาม
ฮะพี่น้อง ใส่
งามงาม
อุ้ยนี่นี่ครับพี่น้องอู้พี่น้องพี่น้องใส่โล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  ใส่โลครับพาดนี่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 เออเอาให้ได้เอาให้ได้เอามาเอามา เออเออปาดพี่น้องนี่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 ปาดนี่นี่เออนี่
กำลังสวยสวย
ใส่โลเลยเป็นบอลใส่นี่ โลได้อยู่ โอ้นี่พี่น้อง ใส่โลเลยครับ โอ้ดินดิน โอ้โอ้โอ้ นี่ครับกำลังงาม โอ้หูเอียนด้วยนี่ มีแท้ละเอียนเนาะนี่
มันได้กินมันเต้าอ่ะ
หูนี่หูนี่มีเป็นตามีปลาบ่นี่ นี่เนาะนี่เนาะ
ที่กินไว้วะ
นี่พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งหูนี่ครับนี่นี่พี่ตามีปลาบ่ ตัวนี้ก็หูเอียนเนาะเอียนออกมาแท้เนาะนี่เนาะนี่นี่นี่ นี่พี่น้องอุ้ยปลาปลาพี่น้องปลาคอใหญ่ปลาพี่น้องนี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปลาพี่น้องพี่น้องปลาพี่น้องนี่นี่นี่
ปล่อยเลยนะ ปล่อยเลย
งามงาม
อุ้ยงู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 หยังนั่นงูหยัง งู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 ปลาพี่น้อง นี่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 
ได้ยังลูกพี่
นี่อยู่ปลา
อ่า เฮ้
เอาเอาเอาเบิ้ง งามบ่ ไหนเบิ้ง ให้พี่น้องเบิ้งน้ำนี่ อุ้ยอุ้ยจักโต
โอ้ มาที่สอง
สองโตบ่ เออเออ
สองตัว
สองโตดูกันไปกันไหนนี่ครับพี่พี่น้องนี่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  นี่ครับนี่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 พูดอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเออออกมาแล้วออกมาแล้ว
โอ้สามสามสาม
โอ้สาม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 ปาดพี่น้อง สามตัวสามตัว นี่ครับนี่ปาดนี่นี่สองตัวเด้อพี่น้อง นี่ตัวหนึ่งครับปาดพี่น้องนี่ นี่หูเดียวครับหูเดียว ได้สามตัวเลยครับนั่นรู้แล้วอุ้ยหลุดแล้วครับหลุดนี่ นี่พี่น้องมานี่สามตัวนี่ได้โลเนาะ ได้โลแท้เลยนี่สามตัวนี่
ไปล้างตะวัน
นี่นี่
มันไปไต่
หางงูคือหางเอี่ยนโอ้นี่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 พี่น้องนี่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 ตัวนึงนี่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 นั่นแหละนั่นแหละปาดนี่นี่นี่ งามงาม อืม ตัวงามอยู่เนาะพี่น้องตัวงามอยู่ครับ
งามงาม
ได้ มาหลายตัวเนี่ยแหละได้ครับนี่
ตัวนึง
อ๋อนี่นี่นี่เนี่ยนั่นในขาในขาในขา เออ
ตัวนึง
นี่พี่น้อง
หา
นี่ครับ ตัวสวยๆ
สอง
สอง
อืม
อืม
ต้องงามงาม สองตัวงามงาม
สองตัวเลย อือ นี่ครับนี่ครับ ตัวงามๆเลยครับตัวงามๆนี่ ดีดีครับ ไปตามต่อครับตามต่อตามต่อ พี่น้องตามต่อโอ้นี่นี่โอ้ยนี่
โอ้พี่กองกันอยู่พี่
นี่แม่นบ่นี่ปลาคอบ่นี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 ่
สาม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 
นี่พี่น้องปลานี่เดี๋ยวเดี๋ยวตะกร้ามาไกลๆก่อนเดี๋ยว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 
สาม
เดี๋ยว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 
สามครับสามสาม
เอาเอาเอาตะกร้า นี่พี่น้องปลานี่ตัวหนึ่งโอ้ยอุ้ย
อืม
ใส่เกือบโลเลยนี่ นี่พี่น้องนี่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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อืม
แม่พี่น้อง
งามอ้วนอ้วน
นี่ อ้วนดีคักเนาะเอาอีกตัวหนึ่งนี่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 ตัวใหญ่ก็ตัวนึงครับ
อืม
ปลาพี่น้องนี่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 
อืม
อุ้ยดิน เอาเอาเอา นี่ครับ
งามงาม
สองสามปีแล้วบ่ได้จับเพิ่นว่า นี่ครับพี่น้องนี่นี่นั่นอีกตัวหนึงอีกตัวหนึงนี่นี่อีกตัวหนึง
ตัวนี้กำลังสวย
ตัวนี้พวกไข่ใหญ่เนาะ เอาป้าไปล้าง <laughs> เอาป้าไปล้างได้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 แล้วนี่
ครับ เป็นตาเด้อเนาะ
เออไปใต้เอียนเนาะ ปลาตัวนี้เอียน นี่นั่นเอีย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 นตัวนี้เอียนเอียนใหญ่เอียนใหญ่นี่
เอียนเอียนเอียน เอียนครับเอียนเอียนเอียน
เอียนใหญ่เอียนใหญ่นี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 ่
เอียน
เอียนใหญ่ครับเอียนใหญ่ นี่ได้เอียนแล้วตัวแรก
อืม
ตัวแรกครับตัวแรกพี่น้อง นี่เอียนครับเอียน สำหรับซาบอนี่ก็คือว่าจับบดหรอครับนี่ มองตาจอยตักกับตักครับ
เออมัน
ครับ
มันเอายาก
ครับ มันเล่นครับมือนี้ ป่าสามปีตาจอยว่ะ <laughs> นี่ครับพี่น้อง
ป่าสามปีแล้วบ่มี ป่าดอน
สำหรับซาบอนี่ก็ถือว่าป้าห้างครับ ป้าห้างป้าห้างครับ สะสามปีพระท่านได้จับพระท่านได้สะพระท่านได้สูบครับ มีแต่ป้าตะเพียนหน่อยบ่นี่
ปลาตะเพียนเลย
เออตะเพียนหน่อย
เพียนหน่อย
ปลาดุกบ่
ปลาดุกปลาดุกครับ
ใส่ เอ้ยนี่พี่น้อง ปลาดุก
เป็นปลาดุกล้วนๆเลยในตาน้ำ
เออตัวนี้ตาน้ำบ่กำลังเอาอยู่นี่อือ
ตาน้ำ ตาน้ำใหญ่เลยมัน
เออ นี่พี่น้องเบิ่งอีกนะปลาดุกอีกแม่นบ่
ปลาดุก
โตสูสีกันเลยเนาะใส่ปลาดนี่ ตัวปลาดุกแม่มัน
อืม
ตัวงามคัก นี่ตาน้ำเนี่ยขึ้นมาแล้วนั่นขึ้นมาแล้วนั่นนั่นไปแล้วเนี่ยพูดไปแล้วไปแล้ว
ไปผม หาตาหน้าอยู่
มันอยู่ในตาน้ำพี่น้อง
เนี่ยปลาดุก
อืม ไปอีกแล้ว
นั่นขึ้นมาอีกแล้วพูดพูดขึ้นมาอีกแล้ว
อัศจรรย์ปลาดุก
พูดพูดพูดพี่น้องพูดพูดมันอยู่ในตาน้ำครับนี่นี่นี่พูดพูด
เออ เออมา
พูดพูดพูด
เออเออมาจะได้
ออก พูด
แต่มองนี่ไปมองใด
นี่ ข้างหน้านี่ครับนี่บางนี่นี่ คือพูดพูดขึ้นมาอีกแล้วพูดพูดพูดพี่น้องมันออกมาจากตาน้ำครับนี่นี่
บ่ได้พอตัว
นี่ พี่น้อง
บ่ได้พอตัว
ปลาดุก
แต่แม่มองนี่ อืม
เขาก็ลงอย่างนี้แล้วผมว่า
ไป บ่เห็น โอ้พี่
อืม
เอ๊ะปลาดุก
เนาะ
เรื่องอุยหุยเลย
ตัวปลาดุกเนาะ นะ
อืม
นี่พี่น้องนี่อีกนี่
เออ เออ
โอ้ยนี่เนาะ ตัวปลาดุกงามดีครับ
เรื่องอุยหุยเลยปลาดุก
ระวังด้วยนะระวังนะเขาขาเนี่ยเขาขาเขาขาเขาขา
เออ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 ลงลงลงดีๆแบบดีๆเลย เออ
หัวเตี้ยหาง ตัวหน่อย
ปลาดุกหน่อย ได้แล้วได้แล้วเจ้าตะ
นั่น เจ้าสะเจ้าสะ
เจ้าตะเจ้าตะเจ้าตะ
เจ้าสะพี่น้อง
เออ
ดีนแห้ง
เออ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 เบิ่งมันดี
เออเออ เออเออปาดนี่เบิ้ง
เออ
เอ้ย เอ้ย ปาด
เลยบักใหญ่เลย
โอ้ย นี่ครับนี่ครับ
เอ้ย
เอาดีด
เอ้ยเบิ่งเบิ่งเอ้ยเบิ่งอะนะ
โอ้ยนี่ครับ
สุดยอดเลยโคตรใหญ่โคตรใหญ่
นี่ อืมนี่อีกตัวหนึ่ง ดูสีเลยเนาะ นั่นนั่นนั่น นี่นี่นี่พี่น้องนี่นี่ นี่ อืม
เหลืองมีม
โอ้งามงาม
ี
ฮึฮึฮึพี่น้อง
นะมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาพี่น้อง
พาพานี่นี่โอ้ยไปแล้วไปแล้วนี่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  นี่ หมูมันหมูมัน นี่พี่น้องหมูมันครับ สองโลถึงวะนี่ปาด ปาดฮือตาจอยดีดีต้มเสร็จตาจอยซะดอกเอ้ยอุ้ยนี่นี่นี่ไปไกลๆพี่น้องไปไกลๆนี่
ตาจอยปั๊มแข
โอ้ย ปั๊มเคครับปั๊มเค อุ้ยนี่ พี่น้องปาดนี่สุยของตาได้เลยนี่อุ้ย
ของแท้ขนาดแท้
นี่ครับพี่น้องเอ้ย
สามปี
น้ำมาจะได้
ตัวใหญ่ๆเลย เออ
สามปีสามปี
ไปเบิ่งไกลๆครับเบิ่งไกลๆ
อย่าไปที่ให้เขาก่อน
นี่ครับพี่น้องนี่ ปลาเค็งแม่บักใหญ่เนาะนี่เอ้ยปลาเค็งเบ็ดอีกงามคักเนี่ยตะจอยงามปลาเค็งมีแต่แม่ใหญ่ๆนี่นี่โกนนี่
นี่ เออ
เนาะ นี่พี่น้องปลาเค็งใหญ่ครับ นี่
ว่าน้ำได้ยังบ่ไหลไป
นี่ครับแม่ปลาเข็ง ตัวบักใหญ่
เฮ็ดจะได้น่ะ ยังมันบ่ไหล
นี่ครับพี่น้องปลาเข็งมีแต่แม่ใหญ่ๆ
อย่าว่าตาย เนาะ
โอ้
เฮ็ดจะได้ยังบ่ไหล เนาะ ไหลบ่บาดนี้เออ
นี่ตาจอยกำลังดึงครับพี่น้องปลาเข็งตัวบักใหญ่
ดึงบ่ออกดึงบ่ออก
บ่ออก
อ่านี่ตัว ตัวเป็นหัวเลย
เอานี่ปลาดุกใหญ่เนาะตาจอย
ลุกคอนลุกพิการ
นี่ พี่น้องนี่เนี่ยตาจอยกำลังดึงอยู่ปลาเข็งใหญ่เลยครับ
ดึงบ่ออก
นี่ปลาเข็งใหญ่
เอ๊ะ ทำไมดึงมันออก นี่นี่โอ้โห
พูดเอองู
โอ้แม่นี่ก็ใหญ่แม่นี่ก็ใหญ่
มันนี่ก็ใหญ่น่ะตาจอย
เออนี่นี่
ปลาดพูดพี่น้อง
ใช้จับ นี
นี่ป่ลาดนี่ปลาดแม่ปลาเข็งใหญ่โอ้ย นี่
ปลาเข็งหาปี
ใหญ่คัก
รุดยางรุดเหรอ รุดออกมาเหรอ รุดแล้วรุดแล้ว รุดแล้ว เนี่ยไหนล่ะ นี่ นี่
นี่ปลาเข็งเนาะ
งาม
ตัวนี้บ่ปานไหนสูตัวก้อนบ่ได้
ปลายุงไง ปลายง
บ่ปลาดุกใหญ่น่ะตาจอยนี่ปลาพี่น้องเบิ่ง
อืมอืม
ปลาดุกเขา ตัวงามขนาด
ใหญ่งาม
โอ้นี่เนาะตาจอยปลาดุกนี่ตัวงามๆ
เดี๋ยวมันแรง
เอ้ยปลาคอหน่อย
อืมพอ พอ
นี่แหละโต๊ะสีดินต้มใส่ตา
นี่ฮะพอจิ๋วเงาอดหลอด อดหลอด ปลา ปูน จะปลาดุก เล็กน้อย ไม่ใหญ่
อืม
อือปลาหมอ
โอ้ปลาเข็ง
อืม ปลาพยาบาล
โอ้โหพี่น้องพี่น้อง ตามเบิ่งแขนตามเบิ่งแขนตัวนี้ โอ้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 
เพราะงั้นพ่อปิด ปิดเครื่องติตา เพราะงั้นพ่อปิดเหรอติ
นี่พี่น้อง ปลาคอใหญ่ครับตัวนี้
น้ำบ่มาแล้ว
โอ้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 
ป้าจอยนะคน
โอ้โอ้
ผมแก่โพด
อู้นี่ปลาคอ
โอ้ดุกเลย
อือฮึปลาดุก
รออยู่เออรออยู่เออเออ
ปลาดุกใหญ่ปลาดุกใหญ่
นี่เรายังสิงมป่าเห็นอยู่
เออลงยาลงยา อีไงมันไงอ่ะ
เฮ้ยเนาะ
เออขึ้นมาแล้วขึ้นมา
นี่มาแล้วปลานี่
เออ
พี่น้องปลาดุกเป็นตัวใหญ่
ปฏิโทเอ้ยเอ้ย
แค่
นี่
เออ
ปลาดุกครับ
แค่ยังว่าท่าน
อืม
อันนี้แม่นนะ นี่นี่นี่ปลาดุก
เอ้ยเบิ่งเด้อ
นี่ปลาดุกเป็นตัวใหญ่
ดุกไง
เรื่องอุ้ยหุย เอ้ย
โอ้มองปลาดุกเนาะ
เรื่องอุ้ยหุยเอ้ย เออ
โอ้ยนี่มองปลาดุกครับ
เอาปลาดุกก้อนก็ได้บ่ได้ปลาคอไปเลยไปเลยปลาดู
โอ้โหปลาไปแล้วพี่พี่น้องฮัดนี่ผู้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 
ติดอ่ะติดอ่ะ
ผู้ อุ้ยพี่น้อง นี่ครับนี่ครับตาจอยไปเอาอยู่ โอ้ยนี่นี่นี่อือ ใส่ตาจอยเป้า นี่ อุ้ยนี่ อ๋อนี่พี่น้อง ปลาคอใหญ่ อุ้ย
ของแต่
ครับตอนนี้ทางทีมงานนาดำครับจับปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งหมองขัดแยกปลาเนาะครับเนาะ
แปลง มือเนาะ
ไปเบิ่งปลากันเลยครับ
แล้วก็เอาแต่กี่ต้มลูกกัน
นี่ครับตัวนี้เป็นปลารอบสุดท้ายครับพี่น้อง อู้นี่นี่แหละครับปลาคอใหญ่พี่น้อง นี่ ปลาคอใหญ่ครับ นี่เด้อครับเป็นปลาที่ใดครับพี่น้อง นี่ครับปลาดุกกับมีตะแมงงามๆครับ เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งปลา ถึงเหมือนเนาะครับพี่น้อง อ่า ครับ
เอาเอง
นี่ครับปลา นี่ครับก็ได้บ่ค่อยหลายครับปลาข้อหน่อย นี่พี่น้องตัวนี้เป็นปลาข้อใหญ่ครับนี่นี่ครับนี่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  นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวมารอลุ้นกันเนาะครับเนาะว่าป้า สิได้กำไรบ่ครับ ในราคา สองพันห้าร้อย บาทครับ